อูอา
อูว้าว อูว้าวโอ้ยหล่นแล้วค่ะพี่พลอย
แบบนี้เลย
หล่นแล้ว หนูเหยียบด้วยอ่ะหนูอย่าเหยียบมันนะ เก็บขึ้นมาทีละอันเลยค่ะ นี่ไง นี่ไงเก็บขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ
แต่แก
จ๋า
มันหมด
โอ้ยมาแก้ผมกันไหนเนี่ย ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะพี่น้องเพชรเพชรอย่าไปแย่งพี่น้องเพชรอย่าแย่งพี่น้องเพชรยายบอกให้ขอไงลูกขอก่อนขอ
ก็มาหาอยู่หน่อย
อ้าว
ปิดตาก่อน
อ่ะจ้าก่อนพนะพี่พลอย
โอ้ยอย่ามายุ่งปิดตาก่อน
จ้ากัน เออจ้ากัน พี่น้องเบิ่งเบิ่งสายตา เบิ่งเนื้อ เบิ่งสายตาเขาเอาใหม่ดิเอาใหม่สิคะ เอาใหม่สิลูกพี่พลอย ขอหน่อยจ้า ขอหน่อยจ้า จ้าหน่อยได้ไหมจ้า จ้าหน่อยจ้าหน่อยจ้าก่อนจ้าก่อนโอ้ย จ้า เฮ้ยเฮ้ย
พี่พลอย
พี่พลอยจ๋า ขอหน่อยได้ไหมจ้า
หมดแล้ว
ยังค่ะ
หมดแล้ว
เอามันอร่อยเหรอขนมนางเล็กอ่ะเฮ้ยอร่อยเลยเก็บเลยมานี่มาอยู่กับยายเด้อ เข้ามาอยู่ข้างในกับยาย อาบน้ำให้ได้นอนหัวตะแล้ว มามัดผมลูกหลามา เอามัดผมเร็วยายมัดผมให้ กินกินนมก่อน ไอชิดเทศก่อน ลันลันลาลาลาลันลันลาลันลันลาลันมื้อเช้านี่ขาบาด
แต่
จ้า
แต่
เพชรเพชรข้างขวาอะไรนะคะ
แต่ลุกขึ้นที
ลุกขึ้นทำไม
ลุกขึ้นที
ไม่รู้ใครทำเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนมีคนเอาอะไรมาให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวยายจะลุกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุกขึ้นที
ลุกขึ้นทีนะคะ ฮึบ อ่ะลุกขึ้นแล้วทำอะไร โอ้ ดอกไม้เหรอคะขอบคุณค่ะ ขอมอบดอกไม้ในสวน
แม่ไม่อยู่นี่ค่ะแม่ไม่อยู่นี่ค่ะ
ร้านข่อย ขอบคุณค่ะ เอามอบดอกไม้ให้ยาย ลุกขึ้นฉี่ลุกขึ้นฉี่
แม่แตน
จ๋า
แม่ไม่อยากขอบ
อ๋ออยากได้ใช่ไหมอ่ะยายลุกขึ้นนะ พลอยลุกขึ้นนะคะทางนี้ค่ะ ทางนี้อ่ะ หันหน้ามานะ ขอมอบดอกไม้ในสุดค่ะสวยๆหน่อยสิ
อื ม
ขอบคุณนะคะที่รักกัน
ยายแจ๋
น้องน้องเพชรทำไหมลูกน้องเพชรทำไหมน้องเพชรลุกขึ้นมาอ่ะน้องเพชรขึ้นมาอ่ะมอบให้กันนะอ่ะพี่พลอยเป็นคนมอบให้น้องไหม อ่ะพี่พลอยมาอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ไม่น้องน้องพี่พลอย อ่ะเดี๋ยวให้น้องเพชรมอบให้ยายดีกว่า อ่า อ่ะน้องเพชรมอบให้ยายนะ อ่ะนั่งลงยังไงเออ <laughs> ขอบคุณค่ะ โอ
จะแต่มาอ้ยู่ที่ไหน
รักมากเลยหอมหน่อย
โอ้ยอยากเจอไหม
หนูอยากอะไรล่ะลูก นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ ไหว เห็นเป็นให้หนูไปเอาดอกไม้มา ดอกไม้ของคุณพ่อวันนั้นไง โอ้โห ขอมอบดอกไม้ขอบคุณค่ะ มีหอดเข้าทานังพร้อมหมดเลยพี่น้อง